สวัสดีค่ะ Handmade by Ubonsri นะคะ วันนี้มีมะม่วงมาให้ดู นี่เป็นมะม่วงดิบนะ ลูกใหญ่มากเลยนะ ใหญ่เต็มจอเลย เห็นมะม่วงไหมคะ ใหญ่เต็มจอเลย ลูกใหญ่มาก เป็นมะม่วงเปรี้ยวนะ และมันเป็นมะม่วงอ่อนด้วย สำหรับกินกับน้ำปลาหวานนะ ลูกใหญ่มาก ทีนี้เราจะทำให้ดูว่ามะม่วงดิบก็ทำแบบนี้ได้ เห็นไหม เป็นทรงเนี้ย เป็นใบไม้แล้วก็ทำเป็นตารางตารางหยิบกินเป็นชิ้นๆ มะม่วงดิบก็ทำได้ แต่นี่ว่ามันก็เกือบจะสุกแล้วล่ะ แต่มันเปรี้ยวนะ มันเป็นมะม่วงอ่อนนะ มันจะลักษณะของมัน คือมันจะขาวๆเหลืองๆอย่างนี้เอง มันอ่อน นี่จะทำให้ดูก็ผ่าจากมะม่วงครึ่งลูกเนี่ย ผ่าจากตรงเนี้ย ผ่ามะม่วงเนี้ยออกมาครึ่งลูก อันนี้อาจจะไม่ถึงครึ่งดี ลูกจะเล็กหน่อยนะ เดี๋ยวเราทำให้ดูนะคะ อันนี้ง่าย ไม่มีอะไรยุ่งยากนะ ได้มาแล้วเขียง <laughs> ขอ ขอใช้นะ ไม่มีเขียงมาหลายเวลาแล้ว ใช้มีดนะ มือล้างแล้ว มะม่วงล้างแล้ว มีดล้างแล้ว วิธีการนะคะ ง่ายๆ เอาแบบที่เราถนัดนะ กลางก่อนเลย ผ่ากลางลงไปเลย แต่ไม่ได้ทะลุนะ ไม่ได้ทะลุ ผ่า เนี่ย ผ่ากลางก่อน มันจะได้แบ่ง แบ่งง่ายๆ ไม่ได้ทะลุนะคะ ทำให้ดู แล้วก็ข้าง สองข้าง ถ้ามันเหลือเราค่อย ค่อยทำอีกอันนะ แป๊บนึงนะ อืม เดี๋ยวให้ดูข้างหลัง นี่นะ นิ่มใหญ่เราก็เลยแบ่ง นี่ให้ดูว่ามัน มันไม่ได้ขาดนะ ข้างหลังยัง ยังเป็นปกติ ไม่ได้ ไม่ได้ขาดใช่ไหม อันนี้แช่เย็นไว้มันก็เลยมีน้ำ เห็นนะ เป็นแบบนี้ พอเป็นแบบนี้เราผ่าขวาง ผ่าขวาง ผ่าขวาง เอาแรงไปหน่อย ผ่าขวาง เห็นไหมคะ ผ่าขวางไป ขวางลูกมันน่ะ เหมือนที่เขาทำกันปกติทั่วๆไปอ่ะ ผ่าไปเรื่อยๆ ผ่าเป็นตารางหมากรุกอ่ะ ผ่าเรียกอะไรอ่ะ ผ่าเป็นสี่เหลี่ยมธรรมดาเนี่ย นี่นะ นี่ แล้วก็แงะขึ้นมาอย่างนี้เลย เห็นนะ เนี่ย แอน แอนนะ แอนนะ เห็นนะ เพราะมัน มันนิ่มแล้วมันก็จะเลยไม่ยากอ่ะ ไม่ ไม่ยาก แล้วก็เอาของอะไรที่มันดูแล้วโค้งๆมาลอง เพื่อให้มัน มันแอน ไม่งั้น ถ้าเราวางไว้เฉยนะ วางไว้เงี้ย มันก็จะเป็นอย่างเงี้ย มันไม่แอนอ่ะ มันจะต้องมี มีอะไรมารองรับ เห็นไหมคะ ข้างหลังก็ปกติดี เป็นมะม่วง ข้างหน้าก็แอนลงไปนี่ ลักษณะแบบนี้ เห็นไหมคะ มันก็จะเป็นเหมือนดอกสวยเลยนะ เห็นชัดไหม สวยน่ากินนะ เอาไปจิ้มน้ำปลาหวานนะ เพราะว่าบอกเลยว่า เธอเปรี้ยวมากมาย <laughs> เธอเปรี้ยวมากมาย เปรี้ยวจริงๆ แต่ช่วงนี้กินของเปรี้ยวก็ดีนะ เอาวิตามินซีสู้ไข้หวัดนะ เขาบอกให้เราร่างกายเรามีวิตามินก็จะสู้พวกไข้พวกอะไรพวกนี้ได้เยอะอยู่ ก็เลยเอามาทำให้เพื่อนๆดูนะคะ ใครจะกินมะม่วงน้ำปลาหวานก็ได้ ใครจะกินเล่น ใครจะกินมะกะปิหวานพริกเกลือได้หมดนะตามชอบก็ เท่านี้แหละค่ะ ขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ